รัติการ ท่านกล้ามาก ที่มาตบหน้าเรานันทยา ท่านไม่กลัวตายได้ยังไง
คนอย่างข้ารัติการนี่จะกลัวตาย ฉันอยากจะรู้นะ ว่าเธอเป็นผู้หญิงแบบไหนกันแน่ นันทยา เธอมันก็ไม่ได้ต่างอะไร กับหญิงสองใจ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดวาจาพล่อยๆของท่านเดี๋ยวนี้ ถ้าท่านไม่รู้อะไรจริง ก็อย่าพูดเลยจะดีกว่า เราทั้งสองคนก็เพิ่งจะรู้จักกัน เอาเถอะ เราจะไม่ถือสาในคำพูดของท่าน แต่ถ้าท่านไม่มีธุระอะไร นอนประตู ออกไป
ก่อนที่เธอจะไล่ฉัน เธอมองหน้าฉัน ให้ดีซะก่อนเถอะดูสิดูหน้าฉัน
ปล่อย ฉันไม่มอง
ไม่มองไง
ปล่อย
ดู
เจ้าพี่ เจ้าพี่พระดอนเจ้าพี่จริงๆด้วย เจ้าพี่ยังไม่ตาย แล้วทำไมแล้วเพคะ ทำไมเจ้าพี่ ไม่กลับมาหาหม่อมฉันนันทยาแล้วเพคะ
ฉันยังไม่ตาย
เจ้าพี่พระดอน
และฉันก็กลับมาหาเธอแล้ว
ฉันดีใจ
นันทยา ฉันคิดถึงเธอทุกลมหายใจ แต่ดูเธอ เธอตอบแทนความรักให้ฉันแบบนี้เหรอ เพราะอะไร
เจ้าพี่
ทำไมเธอจึงกลายไปเป็นเมียของไอ้กฤษดา และเธอ ยังมีสายเลือด กับไอ้กฤษดา เธอทำแบบนี้ทำไม เธออธิบายมาสินันทยา
เจ้าพี่จะโกรธหรือว่าจะเกลียดหม่อมฉันก็ได้ แต่ได้โปรดฟังหม่อมฉันก่อน วันนั้นเจ้าพี่สัญญากับหม่อมฉันเอาไว้ ว่าเจ้าพี่จะกลับมาฟังข่าวดีจากหม่อมฉันนันทยา แต่ว่าเจ้าพี่ก็ไม่กลับมา จนกระทั่งเจ้าพี่กฤษดากลับมากราบทูลต่อเสด็จพ่อ ว่าเจ้าพี่ภราดรพลัดตกลงเหวลึก จนสิ้นพระชนม์ไป จึงเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อทรงบดินทร์ ยกนันทยา ให้กับเจ้าพี่กฤษดา ซึ่งมันไม่ใช่ความต้องการของหม่อมฉันเลยแม้แต่น้อย แต่ที่หม่อมฉันต้องยอมทนทุกอย่าง เพราะว่าตอนนั้นหม่อมฉันนันทยา หม่อมฉันได้ตั้งท้องแล้วเพคะเจ้าพี่ และข่าวดีที่หม่อมฉันจะบอกกับเจ้าพี่ คือตอนนั้นหม่อมฉันนันทยา หม่อมฉันตั้งท้องได้3 เดือนแล้วไหมคะ
นันทยา
กษัตริย์องค์ใหม่แห่งแผ่นดินศรีนุโร องค์จอมกษัตริย์นรังสรรค์ เขา คือสายเลือดของเราทั้งสองคน เขาคือลูกของเจ้าพี่ไหมคะ
รังสรรค์เป็นลูกพี่งั้นเหรอ
เชื่อหม่อมฉันเถอะ
นันทยา
เขาคือลูกของเจ้าพี่จริง
พี่ขอโทษนะ
ปานครับ
ๆผมฉันขอโทษ
นะ
ผมฉันคิดถึงเจ้าพี่เหลือเกิน
พี่เข้าใจแล้วนันทยา
เฮ้ยไอ้รัตติการ
รังสรรค์
รังสรรค์อย่านะลูก
เสด็จแม่ถอยไป
อย่าทำแบบนี้
มึงทำอะไรอ่ะ
ใจเย็นก่อนลูก ใจเย็นก่อนนะลูกนะ ฟังแม่ก่อน
ไอ้ราชครูกูดูแล้วขัดเลวยิ่งกว่าสัตว์บัดซบ
ฟังแม่ก่อนลูก
ใหญ่มึงช่างกล้าเข้ามาประกบจะไม่ให้มึงหลบออกลัวใหญ่แม่มาลงกงจัก
รังสรรค์
แล้วมาลืมรักดอกบวง
หยุดว่าแม่เดี๋ยวนี้นะ
เสด็จแม่ทำอะไรอยู่
ฟังแม่ก่อน
นี่มันตำหนักส่วนพระองค์
ลูกกำลังเข้าใจผิดฟังแม่ก่อนนะลูกนะ
ไอ้รัตติการ
ลูกจงหยุดฟังเนื้อรังสรรค์
เสด็จแม่
อย่าหุนหัน โมโห อย่าคิดมาคอยรำพอ เพราะเขาเป็นโลกเป็นรวง
ไอ้รัตติการ
แม่ขอบอกให้เจ้ารู้ ว่าเขาเป็นผู้มีคุณ
มึงเข้ามาได้ยังไง
เขาเป็นผู้ดี
ไอ้บัดซบ
มีคุณควรเทิดทูนเหนือหัว
เสด็จแม่ไปปกป้องมันทำไมอ่ะ
จอมกษัตริย์พา
ฟังแม่อธิบายก่อน
รดอน
ลูกจะเข้าใจทุกสิ่งเอง
ไม่อยาก จะย้อนอดีต
รังสรรค์
เราไม่อยากจะคิด
เจ้าพี่
ว่าใครผิดใครชั
หนีไปสิไหมคะ
่ว ต่อไปรังสรรค์ จะครองถิ่น จะได้เป็นชิ้น
รังสรรค์
บ่ ช่
ฟังแม่ก่อน
วง
ไอ้รัตติการ มึงลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ต่อกูเอาไว้ และมีหนำซ้ำยังขึ้นหาเสด็จแม่กูอีก
ไม่ใช่
วันนี้กูจะเอาชีวิตมึงไอ้รัตติการเสด็จแม่ถอยไป
ลูกกำลังเข้าใจผิดแล้วลูกนะ
อ้า
รังสรรค์
วนะ สันจะรู้หรือไม่
เจ้าพี่
ไอ้รัตติการ
นันทยา
หนีไปสิไหมคะ
มึงเข้ามา
หนีไป
คนเองเป็นผู้สร้างเขาได้เกิด
รังสรรค์อย่านะลูก ฟังแม่ก่อน
แม่ปล่อยสิ
อย่าลูก
อ้า
อ้าวเฮ้
ว
ไอ้รัตติการ
ไม่ยอมเชื่อฟังคำของ
เราจะฆ่าเขาไม่ได้นะลูกนะ
มึงจะหนีกูไปไหนรัตติการ
มารดา อ้า
เฮ้
ว
มึงไม่รอดหรอกรัตติการ
แม่รังสรรค์
ช่วยด้ว
กลับมาก่อนลูก
ย
พระ
อ้าว
ลูกพ่อเกิดอะไรขึ้นลูกไอ้รัตยา รัตยายอดรักของข้าทหาร
ลูกนะ
ปิดประตูเมืองกูจะจับตายรัตติการ
รังสรรค์ ฟังพ่อก่อนลูก
เอาแล้วครับเฮ้ย
รังสรรค์เดี๋ยวก่อนลูก ฟังพ่อก่อน
แม่รังสรรค์
รังสรรค์ มึง
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง ขอบคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูประทุมพัฒนกิจนะครับ
แข็งแรงเหลือเกิน
ก่อนจะลาขอ